สนับสนุนโดย
เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอฮะกับเอแล้วก็พี่สองนะครับ นี่
คุณคุณทำเสียงได้ Amazing มากขออีกทีได้ไหม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมหัศจรรย์บำบัดนัดกับหมอครับ
โอ้โห
เป็นไงพี่
กว้าง
วันแรกของอาทิตย์วันแรกของสัปดาห์วันจันทร์แรกของเดือนโอ้โห
ค่ะ
มันต้องมีอะไรพิเศษสักนิดนึง
นี่ ใช่ไหม
นะฮะ alert มาก
alert alert อยากอยากจะมาจัดไง
alert
เพราะว่าโดนคุณหลูหลาแย่งไปศุกร์เสาร์อาทิตย์ไง
ครับ
เราก็แป๋ว
ไม่ช่วงช่วงนี้ผมก็ให้เขาเต็มที่ไปกับชีวิต
ค่ะ
เรารู้ดีว่าอะไรยังไงสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมว่าผมต้องเรียกเข้ามาบำบัดกับผมมั่งแล้วเนี่ย
เขาจะร้องเพลงในวันที่ชีวิต
ครับเดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน
<laughs> เอ๊ะวันนี้
วันวาเลนไทน์มันก็ผ่านไปแล้วนะ
ผ่านไปแล้ว
อย่าไปย้ำเติมคุณหลาเขาเลยนะ
นะ นี่วันนี้คุณมีเขียวๆพี่ก็เขียวทั้งตัวเลยนะมันมันจะเข้ากับเอ่ออะไรที่เราจะมาบอกคุณผู้ชมในช่วงต้นรายการไม่เอ่ย
อ่าไม่ได้ครับ ก็จริงๆเนี่ยนะครับคือเขาเรียกว่าสีเขียวเนี่ยเป็นสีของธรรมชาติ
อืมค่ะ
นะฮะ อะไรที่เป็นธรรมชาติธรรมชาติเนี่ยถือว่าดีอยู่แล้ว
ค่ะ
บอกถึงธรรมชาตินึกถึงอะไรบ้างฮะผลไม้รากไม้
ต้นไม้สีเขียวหญ้า สมุนไพร
อืม
พืชพันธุ์ต่างๆ
อันนี้พูดถึงหญ้านะพี่
อืมอืม
คุณพ่อผมเลยนะเป็นตัวยงของนักกินหญ้าเลยนะ
ค่ะ
เฮ้ยนี่ผมไม่ได้บอกพ่อผมเป็นนั่นนะคือหมายความว่าคือเขาบอกว่าบนผืนแผ่นดินไทยเนี่ยนะทุกชนิดเนี่ยเกือบจะเป็นอาหารของคนได้หมด
นี่ <laughs>
ทุกทุกเกือบทุกอย่างนะเป็นสมุนไพรเป็นยา
คุณ พี่ไม่ได้หยาบคายนะ แต่คุณพ่อป่วยเหรอคะ ต้องทานยา
ไม่ใช่คือเขาเรียกว่าคือต้องบอกว่าถึงไม่ป่วยก็คือเราต้องคือเราทานอะไรที่เป็นเกี่ยวกับเขียวๆเนี่ยมันดีอยู่แล้วไง
เออ นึกขึ้นมาได้
<coughs> ฮะ
ก็ที่เมืองจีนไงที่เขามีหญ้าหวานแล้วก็ดังกันจนประเทศเราก็ปลูกขึ้นมา
อ่าเยอะแยะ
แล้วก็
ใช่
ทานเพื่อที่จะลดคอเลสเตอรอลลดเบาหวานอะไรเงี้ย
พี่รู้จักต้นหมาน้อยไหม
ไม่รู้จัก
อ่าไม่รู้จักต้นหมาน้อยต้นหมาน้อยมันคล้ายเถาวัลย์นะคุณผู้ชมใครที่อยู่ภาคอีสานเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเคยกินเอาวันเอาต้นหมาน้อยเนี่ยมาบิดคล้ายๆเถาวัลย์นะมาบิดมาบิดมาบิดแล้วมันจะมีเมือกเขียวๆออกมาแล้วก็เอามายำตำเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าตำหมาน้อยอะไรของพ่อเขาเคยทำ
อ่ะ อ่า ค่ะ อ่า
กินแล้วคล้ายๆซุปอ่ะ
อุ้ยเหรอ
คนอีสานก็ชอบทานกัน
แล้วเราบิดนี่น้ำมันออกยากไหม
มันก็ออกเขียวๆครับผสมกับน้ำอ่าอ่าเขาเรียกว่าต้นหมาน้อยอะไรคุณคุณพ่อชอบทาน
อืม ซึ่งทานแล้วจะช่วยในด้าน
คือสุขภาพแหละผมไม่รู้ด้านไหนอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันนี้คุณพ่อผมเจ็ดสิบแล้วนะแต่แข็งแรง
อืม อืม
อืมแข็งแรงดูสุขภาพดีมากคือไม่เคยเป็นโรคอะไรเลยนะเชื่อไหมพี่สอง
นี่นะจริงๆแล้วสมุนไพร เชื่อ
ไม่เคยเป็นโรคอะไรเลยนะคุณผู้ชมนั้นจะบอกว่า
เพราะมันชาวสวน
จะบอกว่าสมุนไพรไทยของเราเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ work ที่สุดแล้วถ้าทานได้ทานเถอะอยากจะบอกถึงน้องๆหนูๆที่ไม่ชอบทานผักกันนะ
อืม
สำคัญ
สำคัญมาก
เพราะในผักเนี่ยมีโอ้โหเยอะแยะเลย
บางบางคนกว่าจะมาหัดทานได้ค่ะคุณผู้ชมอายุสามสิบขึ้นไปแล้ว
ซึ่งสีเขียว อืม
นะคะมันช้าไปไหม
อืม ช้าไป
นะระบบขับถ่ายเราก็จะแย่ด้วย
เพื่อนผมไม่ทานผักอยู่คนหนึ่งนะพี่สองใช่ไหมว่าผิวเขาเนี่ยกระแห้งตกสะเก็ดไปเลยนะเพราะว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรในในผักมันจะมีคลอโรฟิลใช่ไหม
อืม อืม ใช่
อ่าไม่มีเลย
เกี่ยวเกี่ยวกับธาตุเจ้าเรือนด้วย
โอ้โหใหญ่สิ่งหลายอย่างนะฮะคือจะบอกว่าช่วงแรกของรายการวันนี้เนี่ยนะครับเราก็ไปรู้จักกับคุณลุงท่านหนึ่งอยู่จังหวัดกระบี่ที่ใต้
อ่า ค่ะ ทางใต
นะฮะคุณลุงคนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าชอบสมุนไพรเป็นชีวิตจิตใจทั้งทั้งบ้านเนี่ยนะมีแต่สมุนไพร
้ ค่ะ อืม
โอ้กันไหมเหอะ
รู้หมดว่าชนิดไหนโอ้โหเสียดายนะอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
เรามีแจกหนังสือเล่มหนึ่งที่เป็นเจ้าจักรวาลสมุนไพร
เหรอผมไม่ได้มาใช่ไหม
นะ คุณมาแต่เราเราก็ไม่ได้ได้กันเนอะเออเราไม่ได้กันสักเล่มหนึ่งนะ
เอามาด้วยเหรอ เอาเราก็ไม่เราก็ไม่ได้ เออเสียดายนะ
ทีนี้คุณลุงคนนี้
ครับ
ปลูกเพื่อขายหรืออะไร
เอออันนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
นะ
นะ
เราเราไปดูวิทยากันดีกว่านะ
เราไปดูกันเลยไหม อยากจะรู้ว่าบ้านคุณลุงเนี่ยเขามีสมุนไพรอะไรกันบ้างนะอ่ะไปชมกันเลยครับ
ไปกระบี่ค่ะ
ไปกระบี่กันเลย
การสอดแสวงหาความรู้ความตั้งใจจริงทำให้คุณลุงวัย แปดสิบสอง ปี ชาวบ้านเขากลม จังหวัดกระบี่ ปลูกสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยากว่า สี่ร้อย ชนิด เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ นำสมุนไพรที่มีอยู่มาทำเป็นยารักษาโรค ชาสมุนไพรเพื่อสุขภาพจำหน่ายในราคาห่อละ ห้าสิบ บาท มียอดสั่งซื้อจนผลิตไม่ทัน สร้างรายได้เดือนละไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท นอกจากสร้างรายได้แล้วยังทำให้คุณลุงสุขภาพแข็งแรงอีกด้วย นายดีหรือลุงดีเอี่ยมบุตร อายุ แปดสิบสอง ปี ศึกษาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรมาเป็นเวลานาน จนสามารถคิดผลิตยาสมุนไพรเพื่อรักษาโรคต่างๆได้ ปัจจุบันลุงดีได้นำสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยามาปลูกริมสวนยางพาราข้างบ้าน เพื่อใช้ประโยชน์จากสมุนไพรและเป็นศูนย์เรียนรู้เรื่องสมุนไพร โดยใช้เนื้อที่เพียงครึ่งไร่ สามารถปลูกสมุนไพรที่หายากได้กว่า สี่ร้อย ชนิด อาทิ หญ้าปักกิ่ง เถาวัลย์เปียง เจียวกู่ล่าน รางจืด แว้งขม สามสิบ โคงเคง และสมุนไพรหายากอีกจำนวนมาก ลุงดีบอกว่าหลังจากได้ศึกษาเรียนรู้เรื่องสมุนไพรจากตำรับตำราต่างๆ รวมทั้งหนังสือพิมพ์มากว่า สิบ ปี จึงได้รวบรวมสมุนไพรหายากที่มีกว่า สี่ร้อย ชนิดมาปลูกในสวนได้ประมาณ สอง ปีแล้ว และเก็บเกี่ยวสมุนไพรที่มีอยู่มาผสมเป็นสูตรยาตามตำราได้หลายชนิด ล่าสุดได้ผลิตยาสมุนไพรขึ้นมาหนึ่งขนาน ใช้ชื่อว่าสมุนไพรเพื่อสุขภาพ วางจำหน่ายที่ชุมชนพอเพียงบ้านเขากลม ตำบลหนองทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ในราคาห่อละ ห้าสิบ บาท โดยคุณลุงเป็นผู้ผสมสูตรยาด้วยตัวเองทั้งหมด ซึ่งชาตัวนี้มีสรรพคุณทางยามากมายอาทิ ล้างสารพิษที่เรากินเข้าไป เช่น แก้อาการเมายาหรือแอลกอฮอล์ ล้างไขมันอุดตันในเส้นเลือด แก้ปวดเมื่อย ภูมิแพ้ และป้องกันไข้หวัดได้อีกด้วย ซึ่งตนก็ชงดื่มอยู่เป็นประจำ ตอนนี้อายุ แปดสิบสอง ปีแล้ว แต่ยังสายตาดีแข็งแรงขับรถมอเตอร์ไซค์ได้สบาย ชาสมุนไพรที่ว่านี้สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณลุงได้เดือนละไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท มียอดสั่งซื้อทุกวันจนผลิตไม่ทัน เนื่องจากผู้ที่ซื้อไปกินแล้วบอกกันปากต่อปากว่าได้ผลดี ผ่านไป สิบ ปีสามารถกลับมาดีเหมือนเดิม รสไม่ขม ต้มกินแทนน้ำดื่ม หรือดื่มแทนน้ำชาได้หนึ่งห่อ สามารถทานได้ สิบห้า วัน
ผมที่ได้มาก็เนื่องจากอ่านหนังสือ อ่านหนังสือก็ พอได้มาได้มามานั่งหน่อยนี่เขาถามเพราะเขาถามผมจะต้องค้นหาต่อไปเรื่อยๆทุกวันครับเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องสมุนไพรเนี่ยมันสารพิษครับเป็นเป็นตัวใหญ่ ถ้าเรากำจัดสารพิษไม่อยู่พวกเราก็อยู่ไม่ได้แล้วครับต้องไปกับสารพิษแน่นอน และผมก็เจอเมื่อคืนเนี่ยผมก็นั่งอ่านหนังสือไปหาไอ้ตัวหนึ่ง ไอ้ชมรมของแพทย์สหรัฐมันเขียนไว้ว่าเราอายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้วทำอย่างไรให้กลับมาอยู่ในอายุสามสิบ ผมก็ค้นเจอแล้วครับเจอตัวยานี้มา ก็ไม่มีอะไรนะหนึ่งขับสารพิษ สอง ความดัน และก็ ขยายหลอดเลือด สามสี่ตัวตรงนี้นะครับผมก็เขียนไว้แล้วหนังสือยังเวลาข้าบรรยายผมจะบอกว่าพวกใครรู้ทุกคน
ก็ผมเป็นคนที่ติดยาครับ ติดตั้งแต่ยามายาอียายูนอกตั้งแต่โคบานครับแต่ว่าตอนนั้นเพราะว่ากลับกลับกลับมาอยู่บ้านนะก็เลยมีอาการซึม แล้วก็บางครั้งบางคราวใบไม้หล่นก็นั่งยิ้มคนเดียวครับแต่ว่าโอกาสที่เราจะล้างยานั้นมันยากก็เลยมาเจอชายดี้ ชายดี้ก็ให้กินยาแกว่าเป็นยาสมุนไพรผมก็ลองกินดูครับตั้งแต่นั้นมาอาการก็ปกติ แล้วก็ตอนนี้มั่นใจในตัวเองว่าสารพิษในตัวไม่มีแล้วครับ
ลุงดีบอกอีกว่าหากใครสนใจที่จะเรียนรู้เรื่องสมุนไพรก็ยินดีจะให้คำปรึกษาและให้ความรู้เท่าที่มีอยู่ทั้งหมดโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ส่วนสมุนไพรที่ปลูกหากใครอยากได้ก็ไปเก็บได้ฟรีๆ ติดต่อได้ที่ลุงดีเอี่ยมบุตร เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด แปด แปด เก้า
โอ้โห เป็นไงฮะ เห็นไหมว่ามีพืชทั้งหมดอ่ะกี่ชนิด เอางี้ดีกว่า เล่นเกมดีกว่า
ฮะ
<laughs> ถ้าตอบได้ลุงมีพืชกี่ชนิดอยู่ในไอ้มี
เรามีหนังสือแจกเหรอ
สมุนไพรเราแจกกันดีกว่าโทรบอกกี่ชนิด แต่เยอะมากเลยนะ
<laughs> อืมก็คือ
เยอะมากเลย
แจกด้วยขายด้วยก็ใจดีนะปลูกซะเยอะขนาดนั้นนะคะคุณผู้ชม
อืม เออนะฮะอ่ะ ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก นะครับ อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพ หรือว่าเรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไง โทรเข้ามาหาเราได้ฮะ
อ่า
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก และวันนี้ครับ เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรอีกเหมือนกัน แต่เป็นสมุนไพรเขาเรียกว่าเหมือนจะเป็นของจีนมากกว่า
อ่ะ
เห็ด เห็ด เห็ด
ซึ่งก็บ้านเราก็ปลูกเยอะนะแต่ว่าคือสมัยก่อนก็นึกว่าน่าจะมาจากเมืองจีนนั่นก็คือเห็ดหอม
ปลูกเยอะปลูกเยอะ อ่าเห็ด เห็ดหอม ผมชอบกินมากเลยนะ
ใช่
เห็ดหอมแล้วก็
โอ้ยใส่
เอาไปใส่พวกกระเพาะปลา
กระเพาะปลาอุ้ยคุณคิดเมนูเดียวกันเลย
ต้ม ต้มจืด
นะฉันคิดหูฉลามด้วย
แล้วก็ ใช่ใช่แล้วก็เขาเรียกว่าต้มเยื่อไผ่โอ้โหจะมีคือหลายอย่างแล้วก็
นะ อ่าแล้วก็ ผักผักสี่สหายน้ำแดงอย่างเงี้ย
อ่า นี่นี่นี่ใกล้ถึงวันเชงเม้งแล้วนะ
เออ
หมี่ซั่วโหหมี่ซั่วนี่ถ้าขาดเห็ดหอมนี่มันไม่อร่อยจริงนะ
เอามีซั่ว เฮ้ยแต่เขาผัดไม่เป็นนะติดกระทะ
ไม่เป็นไรวันนี้ฮะอาจารย์ท่านเดิมเราจะมาสอนวิธีการผัดให้จริงๆแล้วท่านไม่ได้มาสอนวิธีการผัดหรอก
ท่านจะผัดให้ดูเลยล่ะ
ท่านจะผัดให้ดูแล้วบอกถึงคุณประโยชน์ของเห็ดหอมว่าเห็ดหอมเนี่ยประโยชน์มันเป็นยังไงดีขนาดไหนนอกจากหอมแล้ว
นี่ แล้วมีซั่วเนี่ยนะเป็นอาหารมงคลด้วยนะ
อืม ใช่
ทานแล้วอายุยืน
จริงเหรอ
คนจีนเขาถือว่างั้นเออเส้นยาวต่อเส้นต่อเส้นต่อเส้นก็ต่ออายุไปอายุยืน
อ๋อ อ่ะงั้นกินทาโร่ก็ได้ดิ
ฮะ
ทาโร่ก็เส้นยาวเหมือนกัน
นั่นขนมหมาบ้านฉันนะทาโร่เนี่ย <laughs> อุ๊ยอย่าไปว่าเขาคือฉันกินด้วยแล้วแบ่งน้องหมาด้วยเพราะฉันก็ชอบเอาไปทอดกับกรอบๆอร่อย
<laughs> โอ้โห นี่ผมไม่ได้เป็นแมวพี่ อ๋อ แต่มีซั่ววันนี้นะของเรามาวันนี้นี่อาจารย์เตรียมอยู่ข้างนอกนะเสียดายอ่ะกินแอบกินข้าวก่อน
อ่ะเรายังไม่ได้ทาน
เพราะเป็นเป็นคนที่ชอบทานหมี่ซั่วมากๆเลยเอาเป็นว่าช่วงช่วงวันเชงเม้งนี้นะฮะใครที่มีโปรแกรมหรือว่าคิดจะทำอาหารเกี่ยวกับพวกอย่างนี้นะเห็ดหอมต้องคอยติดตามดูว่าเห็ดหอมเนี่ยมีประโยชน์ยังไง
อืม สิ่งที่ซ่อนอยู่คือ
ข้างใน
คุณสมบัติของมันจะรักษาโรคอะไรได้บ้าง
อืม มันไม่ใช่แค่อร่อยและหอมเท่านั้น
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมอย่าลืมโทรกันเข้ามานะคะโทรมาคุยโทรมาถามเรื่องโรคของคุณได้ค่ะที่
นะฮะ
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หก เรามีหนังสือนะคะ
แจกให้
จะแจก ค้นหาวิธีบำบัดโรคด้วยตนเอง
อ่าด้วยพลังเขาเรียกว่าพลังอะไรพลังจักระ
ห้าเล่ม จักรจักรวาลจักร
อืม พลังจักระก็คือใช้พลังภายในร่างกายเอาง่ายๆเล่มนี้จะบอกทุกอย่างเลยว่าคุณต้องต้องทำยังไงต้องรักษาตัวเองยังไง
นะ
นะอยากได้โทรเข้ามาห้าเล่มเท่านั้นนะฮะศูนย์
นะคะ
สอง สี่ ศูนย์ สาม สาม สี่ ห้า หกโทรมาพร้อมกับคำถามด้วยนะว่า
ค่ะ
อยากจะถามอะไรอาจารย์
อ่า
แล้วก็ <laughs> ไม่เอาเล่นที่ไม่เอาเล่นเกมแล้ว
ค่ะนะคะอ่ะ
บอกให้ก็ได้
เดี๋ยวเบรกหน้ามาพบกับอาจารย์กันค่ะอุบอิบชื่อไว้ก่อนนะคะ
ครับช่วงหน้ากลับมาช่วงนี้เบรกสักครู่ครับ
ค่ะ